ลูเคียกับอะไรเนี่ย คุณเอาอะไรมาเล่นฮะ
ผมอ่ะ
ไหนดูสิ
จะทลายสวรรค์
เฮ้ย อะไรเนี่ย
ฟูเบา
ยูสเบิร์กยังไงล่ะ โอ้โห ยูสองคลิปเลยนะ ช่องผมเนี่ย
คลิปแรกเป็นไร
น่าจะยูสป่ะ ยูสกับเจ็ตคลิปล่าสุด
เอ้าก็
ก็ไม่เป็นไรอันนี้ยูสกับของใหม่
ไม่เห็นเป็นไรเลยอยู่ตั้งเยอะ
นี่ยูสของใหม่ ยูสกับลูเคียวนะครับผม เข้าทันจั่ว ทิ้ง ทิ้งอะไรดีนะทิ้งเพอร์โซนาไปก่อนเลย ไลท์เกียร์หนึ่งผ่านแล้ว
จัวครับทิ้งเมเปิลไลท์หลังจัว ตีเลย หมื่นหนึ่ง
หมื่นห้า
ไม่มีพลัง
จัว ทิ้ง ไลท์ สองทับหนึ่งครับเปิดเจ็ดหยิบอะไรก็ได้เข้าโซ่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด อะไรวะนี่อ่าจื้อจื้ออันนี้เข้าโซ่ไป
ถือว่าผมรู้เหลี่ยมแล้วนะเพราะว่าผมเคยเล่นมาแล้วหนึ่งตา
ผมเล่นต่อเลย
ลูเคีย
เอาตัวที่เข้าโซ่ไปครับบายแล้วก็เสกออเดอร์หนึ่งใบเข้าโซ่ได้ เงียบ
อืม
จริงๆมันเอาเกรดสามนะแต่ว่าผมเอาออเดอร์ออเดอร์ก็เป็นเกรดสามเหมือนกัน แวนการ์ด
นูก็
ลิน
ก็เทนจั่ว ทิ้ง ฮิวไลท์ หนึ่งโซครับเปิดสาม เฮ้ยพับคอนางฟ้า เด็กใต้ อ่ะแวนตีหมื่นหนึ่ง
ผมไม่ป้องกัน
ได้เช็คฮิวพลังข้างหนึ่งหนึ่ง
คุณไดคีโมจังเลยออเดอร์
จบเทิร์น
คุณไม่ตีผมอ่ะ
แน่นอน
ทำไมคุณนิสัยอย่างนี้ <laughs> ทำไมคุณเป็นคนอย่างนี้ ทิ้งอะไรดีนะ
ใจร้ายเลยไม่ไม่ไม่ให้โชว์ไม่ให้โชว์
ทิ้งอะไรดีนะ เล่นจริงๆเขาก็คงกักกันแหละ ทิ้งอะไรดีอ่ะ
แต่ว่าถ้าเป็นออกคลิปมันก็ต้องได้โชว์ป่ะ
ไม่เป็นไรหรอก
เป็น
เป็นหรอ
ไอเดี๋ยวเธอหน้าให้แดม
ทิ้งลินเธอหน้าต้องเอาอยู่แล้วหรือคุณจะไม่ตีผมอ่ะ อ่าสามทับสองครับผมชั้นหนึ่งแล้วหยิบอะไรก็ได้หนึ่งใบขึ้นมือจากโซ่
หยิบใบที่ชาร์จนั่นแหละ เฮ้ยไม่ใช่
หยิบ มีอะไรหยิบบ้าง ไม่ค่อยจะมี นี่ก็ได้ไม่ดี บังคับหยิบด้วยนะเนี่ย
อยู่ออเดอร์
คิดแป๊บ หยิบออเดอร์ก็ได้ ใบหนึ่งขึ้นมือ หยิบมาแล้วก็เยอะแยะไปหมด ไปเลยวัดบัตมืออ่ามือหนึ่งใบเข้าโซ่ เอานี้เข้าโซ่
ไม่เอาออเดอร์ด้วย
ข้อ
อ๋อคอเดี๋ยวใส่ใหม่
ใช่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  สามหนึ่งศูนย์นะผม แล้วก็ skill ทำจริต ออเดอร์เข้า soul จูหนึ่ง ลงมังกร เอา คนนี้เหรอ ไม่ดีมั้ง เอาออเดอร์เข้า soul จัวหนึ่ง โอเค เท่านี้เลย ลงนี่ไป ตอนนี้มังกรจะบวกหนึ่งหมื่นแล้ว แวนซัดก่อนเลย
ไม่ป้องกัน
ยี่สิบเอ็ด
เข้ามา
เช็คสองใบ ฮิว trigger มีกี่
โอ้ฮิวได้
dam ฮิวได้
มีศูนย์นะ
พลังให้ ข้างนี้
อืม
second check ลูเคีย
หนึ่งดาเมจ เป็นเซคอนน่า
ข้างนี้ตีก่อน ฮิตจั่ว
ไม่กันโอเวอร์ละล้านแวนจั่ว
เอ้ยขี้โกง
เอ้ยเราล้างข้างแล้วกัน
แอนแน่
ให้ให้ให้
ตีมัน
เข้าเลย อยู่พลังโอ้ย อะไรวะ
<laughs> อาแน่ เดี๋ยวนะคิดก่อนเอาเข้าโซ
คนอุตส่าห์อยากรวย
อย่านะ อย่านะ จั่วหนึ่งพอละ
สแตนจั่ว
อย่าแม้แต่จะคิดนะ
ทิ้งกัสโต
เขาเรียกว่าเด็กลูกรักใช่ไหม
ไลท์
โอเวอร์รัก
ใช่ เทคแวนก่อนทิ้งเปิดสาม หยิบเทมเพลตขึ้นมา นางฟ้าสกิลโซบาสโดด ลงหลัง โอ้รู้แล้วไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรครับ
ไม่มีเซคอนน่า
เอาแย่แล้ว
ดึงขึ้นหน้าไป แค่นี้แหละสิบสามแวน
ได้เลย
แวนตี
วิ สองใบ
ทวินได้ ขี้ขี้พลังข้างกอง กัด เทมเพลตบันหนึ่งเปิดเกียร์หนึ่งสักใบไป นี่ไงพีจีเอาหลังแวนกลับดิ ตีก่อนสิบห้า
เทมเปตีเท่าไหร่ครับ
สิบแปด
เอาไปห้าบาท
สิบแปด
ข้างนี้
ยี่ห้าสองขี
ไม่กัด
ไม่มีใด
อ๋อไม่มีได้เหรอ
ใช่
คิดแป๊บ มือเท่าไหร่
สิบสองใบ
อุ้ยมือเยอะจังอะ
ก็ยูเบิก
กัด
ผ่านแล้ว
ก็ทันจุ
นี่มันการไฟแวนกัก
ให้เจ็บตัวเริ่มไป คุณโดนตัวเริ่มผมตีแน่สิบสามมันกับ
อืม เข้าเลย
สองเช็ค คีย์วันพลังข้าง
เฮ้ย
ไม่มีทิกเกอร์
สองเลย ไม่มี ฟอนต์หน้ามึง เท่าไหร่ตีเท่าไหร่
สิบหก ผ่านเทิร์น
สแตนจั่ว เพอร์โซนาไฟ จั่วหนึ่งแล้วก็การ์ดใหม่
ทำอะไรได้ครับ
โมแวนเพอร์ครับโดดลงเรีย
อ๋อเมเปิล
ปัดห้าพัน
เมเปิล
ถ้าไม่มีตัวเองอยู่นะ
อืม
สกิลแวนการ์ด ทิ้งมือเปิดสามทิ้ง เทมเพส เปิดสาม คอลีดี้ ที่เหลือเรียงใต้ ลีดี้สกิลโซบัสสองทิกเกอร์ปัดลูกละห้าพัน
ได้
แบทเทิลเลย วันตี
ไม่ป้องกันยี่สิบสาม
ยี่สิบสาม คาวินไน เทมเอ่อยุดเบิร์กแล้วก็เซคอนนา
คีย์พลัง
เดทเป็นกัด ทิ้งมือหนึ่ง ทิ้งอะไรดี ทิ้งเทมเพสดีไหม อืมทิ้งเทมเพสบวกได้ ไป ยี่สิบสาม สามสิบสามหนึ่งได้
ไม่ป้องกัน
ได้เช็ค เมเปิล
ดำ ยืน
ข้างตียี่สิบแปด
อีกข้าง
สามสิบสาม
ให้มันนะ
สามสาม
ให้มันนะ
ผ่านแล้ว
มือจั่ว
สิบสามใบ
สามแดม
ใช่
เปิดสำนักอะไรจั่ว อืม เทควันการ์ด บอลหนึ่ง เอาดอเทคเข้าโซ เสกโซสามใบเก็บต่างกัน สามสอง
มาแล้วได้เล่นแล้ว
หนึ่ง เทคไทม์กับเทคมังกรไม่กด เทคคนนี้ลงมาปัดห้าพันแล้วก็ได้เทควูดฮิตจั่วเล่นออเดอร์ในโซ จี้มังกรแวนตี้เข้าโซแล้วก็โดดเพบูลลงมาได้ ทุกตัวที่โดดลงมาจากเทคแวนบวกห้าพันตีแวนก่อน สองหมื่น สองหมื่นห้า สี่หมื่นสามฮิตจั่ว
อืม สี่สิบแปด
โอเค แวนตี้ลูกโดด สิบสาม ยี่สิบสาม
ยี่สิบสาม กระจกแล้วกัน
ได้
ทิ้งหิว
เช็คสองใบดอทิกเกอร์ ยี่สิบแปด สามสี่พลังข้างจั่ว ไม่มี มังกรตี
เท่าไหร่
สี่หมื่น
สี่สาม
อันนี้สามแปดสี่สี่
เดมหนึ่ง ชายเซล
เข้าโซ่สองใบจั่วผ่านละ
สแตนแอนด์รอ เพอร์โซนาอะไรจวนหนึ่ง เมเปิลโดด เฮ้ยโดดไม่ได้มีนี่อยู่
เมเปิลไหนโดนไม่ได้
เมเปิลสอง
เอาโดนอ๋อเช็คเช็คเมเปิล
มันมันเช็ค เช็คเมเปิลใช่ คอเซโคน่า กดรีดี้สองโซปัดได้หนึ่งเอ้ยไม่ใช่ปัดติ๊กเกอร์ลูกละห้าพัน
โอเค
แบทเทิลเลย
ปัดได้ใส่ผมเลยเหรอ
แวนตีสามสาม
โนกะ
ได้กัด ฮิวดึงได้
หนึ่งดำ
พลังให้ข้างกอง
ยืด ยืดจัด ไม่มีแมว
เจสเป็น กัด ออโซปัดได้หนึ่งทิ้งมือ โซบาโดด แวนตีเลย
ผมไม่กะ
สี่สิบสาม สองได้
เข้าเลย
ไปนะ
ปล่อยเลย
คีคีแว่น พลังข้างเดม ใช้เซล
สองดำ ฮิวพลังมันมีกี่ดำ
มีสาม
ฮิวได้
ได้ข้างละที
ก็เป็นค่าละหมื่นห้าใช่ปะ
ใช่
ไม่มี
ไปก่อน ยี่แปดสี่สิบสาม
อีกข้าง
เท่ากัน
ไป ฮิวพลัง
เอออยู่ได้ด้วยสี่สาม
สี่แปด
มาแล้ว
จัวไม่จบไม่สิ้นมือกี่ใบ
มือเหลือ
คลิปนี้อย่างยาว
แปดใบเอง
เพอร์โซนา ไลท์จัว เทควันการ์ด ความ อันนี้เข้าโซ่ โดด สาม สอง หนึ่ง เทค ไม่เทคไม่กดไม่กดลง ลง
ได้กี่ใบนะ
คุณล่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
ผมเก้า
เอาแล้วเดี๋ยวผมก็เหลือจะเหลือเก้าแล้ว เกียร์สามเต็มไปหมดเลยขาดครบนี่หว่าเกียร์ไม่ขาด โอเค แล้วก็ทุกตัวที่ลงมาจะบวกห้าพัน เขาหนึ่งได้เราเด้อ จิ้ม มังกร แบทเทิลมังกรตี สี่แปดฮิตจั่ว เอ้ยสี่สามสี่สามฮิตจั่ว
ฮิตเลย ฟอนต์หน้าหมื่น
โซจั่ว ตี เข้าโซ่เปิดสกิลไหม ไม่สกิล
เท่าไหร่
สามเอ็ด
สามเอ็ดสี่สิบสาม
สองร้อย
อืม
ดอพลังแวนจั่ว
อุ้ย
ไม่มี กองรถนี่อ่ะ สี่ดำใช่ไหม
ใช่
ตี
เท่าไหร่
อ่าสามหมื่น
สามห้า
ไม่ดิ สามหมื่นสี่หมื่น
มา
สี่สิบ
สี่หมื่นนะ
ใช่
คิดก่อนอีกข้างหนึ่งอ่ะ
ยี่แปด สามหก
สี่สิบ ปล่อยก่อน ไม่มี สามแปด
ผ่าน
ลบสองเทิร์นจั่ว ทิ้งมาหนึ่ง ไปสาม เด็ดได้
กองเท่าไหร่ครับ
เอาเหลือหก มือไอกองอะไร
เจ็ด
โอเค นี่เลย ยี่สิบสาม
โอเวอร์คุณออกเรียง
ออกแล้ว โอเคเลยไม่มีอะไรหรอก
<laughs> สี่สาม ใช่ไหม
ยี่สิบสาม
ไม่สุดๆสี่สาม
ใช่ใช่
ให้พีจี ทิ้งเป็นมังเออลืมกดเทคลูเคียแต่ไม่กดหรอกให้มันก่อน
ใจเซล นางฟ้า ยี่สิบสาม เอ้ยไม่ไม่สิบแปดสิบแปด
ผมไม่เดทอย่างเดียว เดทไหม
ไม่เดท คนเทพให้ไม่เดทกันหรอก
เท่าไหร่
สิบแปด ไป สิบแปด
แน่คุณจะทำอย่างนี้กับผมเหรอ
จบเทิร์นครับ
มือคุณเท่าไหร่
เมื่อผมเหลือเจ็ด
กี่แดมแล้ว
ห้า แต่ไม่อยากปล่อยหรอกกองสามใบไอ้กองสี่ใบ
เออเอาปล่อยก็ตายอยู่
ใช่
ผมลืมเอามังกรเข้าโซด้วยหนักหนาสาหัสไม่มีออเดอร์อีกต่างหาก ไม่เป็นไร เขาได้บาร์หนึ่งมือหนึ่งใบเข้าโซ มังกรเข้าโซ โดด สอง หนึ่ง ศูนย์ หรอ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ยี่สิบเอ็ด กับสิบเจ็ดโอ้ตั้งกันเยอะอยู่ลงนี้ก็ได้ อ่ะไม่กดเทคอะไรทั้งนั้น มันตี
พีจี
ยี่สิบเอ็ด
หนึ่งหนึ่ง
เช็ค คิออกค่ะ ตี
พีจีมิคิ
ตี
พีจี ยิงไอเซล
ผ่านเทิร์นมือคุณเหลือเท่าไหร่
หนึ่งหนึ่ง
แล้วกองคุณล่ะ
เหลือสี่
โอเคกองคุณกับกองผมเท่ากัน
มือหรือมือกี่ใบ
เหลือหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปด
เปิดสามเรียง กดรีดี้
อุ้ยคุณเรียงแรงยัง
สอง สองโซ ปัดทิกเกอร์ลูกละห้าพัน
ได้
ไป
นับ trigger สิ
คิดแป๊บนึงนะเอาใครตีดี
ได้ครับ
เอาแวนตีเลยสิบสาม
นับ trigger สิ
ทิกเกอร์มาสองโอเวอร์เป็นสาม สี่ห้าหก เจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง สิบสาม ออกมาสิบสามใบ
อืมได้ไม่มีเหรอ
แดมมีสองใบ
อ๋อ
นับรวมแล้ว
อ๋อ มือเท่าไหร่
มือเป็น
เฮ้ย พีจีก็ได้ปะกลัว ทิ้งขี
ฟอนต์แถวหน้าบวกหมื่นห้าฟอนต์แถวหน้าบวกหมื่นห้า ไดโวเดส
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณจะฆ่าตัวตายเหรอ
แถวหน้าปัดห้าพัน
อ๋อ ไม่มีได้
เอาแวนตี
เฮ้ย เก่งนะเนี่ย
ยี่แปด
คุณนี่ช่างคิดช่างทำจริง
ยี่แปดนะเอาสามสาม
ใช่ ผมขอชื่นชม
สี่แปด ยอม ยอมยอมยอม
เออ